เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจัง นี่เลยโลช็อป บริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตร สัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย โอเคครับทุกคนครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าโจรสลัดที่กำลังตามล่าวันพีซทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะทุกคนครับ ก็คือว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะฮะทุกคนผมก็จะมารีวิวผลฟินิกซ์ตื่นหรือผลฟินิกซ์ V2 นั่นเองนะฮะทุกคนครับนี่ ก็ ผลฟินิกซ์มันก็ไม่ได้ ทำยากนะครับ มันอยู่ที่ดวงนะฮะทุกคนครับ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยเราจะต้องมาเกาะนี้ครับทุกคน นี่ เกาะนี้เลยเนาะเกาะใหม่นะครับทุกคนครับ มันจะอยู่ข้างๆกับเกาะอาลองปาร์คนะทุกคนนี่เห็นไหมเห็นเกาะอาลองปาร์คไหม ก็คือให้เราเนี่ยนะครับมาตีบอสเมาโก้เนาะ ตีบอสเมาโก้จนกว่ามันจะ drop คัมภีร์นะครับ น่าจะใช่คัมภีร์เนาะมันจะเป็น scroll ครับทุกคนครับ ชื่อของมันเนาะพอมัน drop scroll มาปุ๊บเนี่ยเราก็ สามารถที่จะเป็น ฟินิกนะครับ V2 ได้แล้วเนาะทุกคนครับ แค่นี้เลย แค่มาตีเมาโก้เลยครับทุกคนครับ แค่นี้เลยเนาะคล้ายๆกับหลักการเดียวกันกับทำเกียร์2ของลูฟี่เลยครับ ประมาณนั้นเนาะโอเค ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวด้วยเนาะนี่ น้องเขาดวงดีนะครับทุกคนครับเขาบอกว่าเขาตีตัวเดียวได้เลย <laughs> ดวงดีเกิน โอเคครับ มาที่ skill Q เลยแล้วกันเนาะมันมีชื่อว่าอะไรอะ เอไม่กล้าอ่านอะ <laughs> อ่านว่าโทริแล้วกันนะครับโทริโอเค skill Q ครับ skill Q จะเป็นแบบนี้ นี่เดี๋ยวไปหาเกาะที่มอนมัน ไกลๆดีกว่านะทุกคน <laughs> เกาะนี้มันอันตรายนะครับ โอเคเราก็รู้กันแล้วเนาะว่าวิธีหาเนี่ยทำยังไงเนาะโอเค ไปเลยครับ ไปเกาะใหม่ เอ้ยไม่ใช่ไปหาเกาะใหม่รีวิวดีกว่า จะได้เห็นภาพกันชัดๆเนาะ นี่ฮะทุกคนมันมีร่างทั้งร่างไฮบริดนะฮะแล้วก็ร่าง full form เลยนะ มันก็ถือว่าโอเคเลยนะเท่มากครับ แต่ ผมว่ามันข้อเสียเจอหนึ่งอย่างเลย คือ แบบว่าแบบธรรมดามันน่าจะบินเร็วกว่านะ อันนี้มันดูอืดมากเลยครับทุกคน ใช่ มันดูอืดมากเลยอะแบบธรรมดาบินเร็วกว่าเยอะเลยเนาะ โอเค โอเคบินมาถึงละก็คือว่านี่เลยเอาตั้งแต่ skill แรกเลยแล้วกันเนาะบินลงก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวนะกด skill ออกโอเค skill Q นะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับทุกคนมันจะทำการยิงไฟเนาะยิงเป็นลูกไฟนะครับ นี่ทุกคนดูนะ Q บึ้ม เห็นไหมมันจะยิงแบบนี้เลยนะครับ โคตรแรงอะแรงจริง แล้วก็ skill ที่2ครับ skill ที่2เนี่ยจะเป็นอะไรอะ stone ใช่ไหม stone อะไรวะ skill E ครับ skill E มันจะเป็นแบบนี้ครับทุกคนครับเป็นพายุเนาะวึ่มแบบนี้เลยโอ้โห damage โคตรเวอร์ damage เวอร์มากครับทุกคนเมื่อกี้แตกเลยนะครับโอ้โห damage เอ้ย damage อะไร damage เวอร์มากครับนี่เดี๋ยวดู skill Q อีกทีนึงครับ skill Q ครับยิงลูกไฟบึ้มโอ้โหทำไมมันแบบ damage มันดูแบบ over จังวะ มันดูแบบหลายฮิตมากเลยอะเนี่ยดูดิโอ้ย ยิงลงไปทีนึงนี่แบบรู้สึกจุกแทนเลยอะ ดูดิแต่มันทีละ70เองนะ ก็ถือว่า ก็โอเคนะ <laughs> ไม่รู้จะพูดว่าอะไรนะฮะ ไม่แน่ใจว่ามันโหดหรือเปล่านะครับ แต่น่าจะโหดแหละทุกคนผลฟินิกซ์มันขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเนี่ยดูดิ skill Q แล้วก็แต่ damage มันก็70เนาะ โอเคครับทุกคนต่อไป skill R เลยแล้วกัน skill R ครับจะเป็น skill heal นะฮะทุกคนครับนี่ heal แบบนี้เลยเนาะเฮ้ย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 มันตามขึ้นมาบนนี้เลยเหรอ ผมได้ข่าวมาว่าไอ้ skill R เนี่ยมัน heal แรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนครับแต่ก็โอ้ก็ถือว่า cooldown นานเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเทียบกับ skill ทั่วไปแล้วนะครับที่แบบกดปุ๊บแป๊บเดียว cooldown นะ นี่ครับป่านนี้ยังไม่ cooldown เลย โอเคนี่นะครับก็เป็น skill heal เนาะสำหรับ skill R เดี๋ยวนะทุกคนครับปกติแล้วอ่ะฟินิกซ์แบบธรรมดามันจะ เขาเรียกว่ายังไงดีฟินิกซ์แบบธรรมดามันจะ heal ให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ด้านนี้อ่ะอุ้ย อุ้ยตีแรงเกินยังไม่ทันได้ heal เลยอ๋อน่าจะ heal เหมือนกันทุกคนเดี๋ยวนะ นี่ลงน้ำนี้รู้เลยครับ อ๋อโอเค ผลฟินิกซ์ยังมีไอ้นี่อยู่นะครับทุกคนครับ V2 เนี่ยยังมี passive ในการ heal ตัวเองแบบอัตโนมัติอยู่เนาะแต่ว่า skill R เนี่ยจะช่วยแบบว่า heal แป๊บเดียวน่าจะเต็มหลอดอะไรประมาณนั้นเนาะคือ heal แรงกว่าแบบ skill passive อะทุกคน ประมาณนั้นครับแล้วก็ skill F ครับ skill F เนี่ยจะเป็น skill ร่างไฮบริดนะฮะทุกคนนี่ก็คือมันจะมีปีกแบบนี้เลยเนาะปีกซะด้วย อ่ะทุกคนครับกด spacebar 1ทีนะครับเพื่อทำการบินเนาะ นี่1ทีหรือ2ทีนี่แหละครับแล้วก็คือมันจะไปตามหน้าจอของเราเลยครับถ้าเราเชิดหน้าจอขึ้นมันก็จะบินขึ้นท้องฟ้าถ้าเรากดจอต่ำเนี่ยมันก็จะบินลงพื้นเนาะ skill นี้ดีนะครับทุกคนครับ ดูนะ เราอยู่บนฟ้าใช่ไหมครับ skill นี้เนี่ยมันดีตรงที่ บางที่เนี่ยในการฟาร์มเนี่ยจุด position มันไม่มีที่ยืนนะครับ เราก็ยืนบนอากาศเลยครับ ง่ายดี นี่ ยืนบนอากาศเลยครับ แล้วเราก็เล่นอย่างนี้เลย นี่ทุกคน มอนตีเราไม่โดนครับ เห็นไหม โคตรขี้โกงอ่ะ ดูดิ ดูดิ แบบว่าเจอจุดฟาร์มแบบ position แบบไม่มีที่ยืนนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้เนาะ เนี่ยดูดิ โคตรชิลนะครับ ชิลเกิน ประมาณนี้เนาะ มีประโยชน์มากเลยนะทุกคน ใช้เคลื่อนที่ก็ได้นะครับ ใช้แบบเป็นจุดยืนในจุดที่เราเนี่ยคิดว่าจุดนั้นเนี่ยมันแบบไม่มีที่ให้เรายืนฟาร์มดีๆนะครับ เราก็บินฟาร์มได้เลยเนาะ ดูดิ โคตรเอาเรื่อง skill Q skill E ยั้งแรง โอเค ทุกคนต่อไปครับ ต่อไปก็ full form เลยแล้วกัน full form นะครับ skill T มาเลยครับ ร่าง Phoenix นี่มาแล้วโอ้ยทุกคนดูครับ แต่มันดูข้างหน้าไม่ได้อะทำไงดีอะ มันดูข้างหน้าไม่ได้อะ น่าเสียดายว่ะ โอเค สำหรับ Phoenix ก็เหมือนกันครับทุกคนครับ แค่เหมือนว่าจะบินเร็วกว่า ร่างปกติ ร่างไฮบริดเนี่ย นิดนึงนะฮะ ไม่ได้เยอะเลย ผมคิดว่าแบบไม่ทำ V2 อ่ะบินเร็วที่สุดแล้วเนาะ โอเค skill Q ครับ skill Q ก็เหมือนเดิมนะ skill E ล่ะ skill E ก็เหมือนเดิมครับ skill R ก็เป็นการ heal เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรแล้วอะ เอาจริงๆไหมทุกคน เท่าที่สังเกตอะ full form มันทำอะไรได้อะ มันตีธรรมดาก็ไม่ได้นะ แล้วมันดีกว่าไฮบริดยังไงวะ งงนะ เฮ้ย แต่ว่า full form อะใช้ stamina น้อยกว่าไฮบริดอีกนะทุกคน อันนี้ไม่มั่นใจเลยอะว่าเพื่ออะไรอะ <laughs> รู้สึกว่า damage ก็ มันฮิตละแค่70เองอะ ทำไมวะ เอาเป็นไฮบริดแล้วกันอะ ถ้าเป็นไฮบริดใช่ไหม ไฮบริดตีธรรมดาได้ไหม ก็ตีไม่ได้ เอามาเพื่ออะไรอะ เฮ้ยทุกคน มันต่างกันยังไงวะ ไอ้ร่างไฮบริดกับไอ้ร่าง full form เนี่ย คือทำทุกอย่างได้เหมือนกันเลยนะ damage ก็ไม่แน่ใจอะ damage มันจะเพิ่มขึ้นหรอ ไหนก็ปกตินะ 70 นิดๆ เห็นไหม 70 นิดๆ เนี่ยครับทุกคนครับ 70.3 นะ ไฮบริดเหรอ เว้ย อย่ามาดูไฮบริดนะครับ ไฮบริดเท่าไหร่ ไฮบริดก็เหมือนกันหรือเปล่า skill Q ก็ 70 เนี่ย 70.3 เหมือนกันเลย แล้วคือยังไง คือบินเร็วกว่าไฮบริดหรือเปล่า full form น่าจะงั้นเนาะ มันดูไร้ประโยชน์อะทุกคน ปกตินี่แบบว่ามี skill โจมตีตั้ง3 skill นะครับ ถ้าไม่ทำ V2 เนาะ แต่พอทำ V2 ปุ๊บ skill โจมตีเหลือแค่2ครับ ที่เหลือเนี่ยเป็น skill heal กับ skill บินโง่ๆ เอาตรงๆเลยมันบินโง่ๆจริงๆทุกคน จาก ไม่รู้สิทุกคนครับ ถ้าความเท่ให้อันนี้เนาะ แต่ถ้าเอาแบบใช้งานได้จริงอะ คิดว่า ไม่ทำ V2 น่าจะมีประโยชน์กว่าหรือเปล่าครับทุกคนครับ ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมหาข้อแตกต่างไม่ได้เลยอะ จริงๆ สำหรับ skill hybrid กับ full form เนี่ย โอเคนะทุกคนฮะ ก็มีเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ ถ้าผมพูดตรงไหนผิดพลาดประการใดเนี่ย ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนาะ ก่อนที่จะจากกันไปเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ย ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย มายี่ลาไปด้วย skill ฟินิกซ์ เพื่ออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจเลย เพื่ออะไรวะ โอ้โห full form กับไฮบริดแล้วยังไง skill ก็เท่าเดิม What ไม่เข้าใจ ข้าพเจ้าไม่เข้าใจเลยจริงๆ